ฟังเท่านี้ก็เป็นเนื้อหลายอย่างหลายแนวคือกันนะครับ พี่น้องเนาะ
เนื้องัวก็มี
เนื้องัวก็สดๆมันๆนะครับ ไปย่าง เสือห้องไห้ก็สุดยอดเด้ดิ
หมูหันหมูหันมีหมด
หมูหันหมู
ผู้ใหญ่บ้าน
ทะเล
เลยผมรู้จัก
<laughs> ครับผม
โน่นไปไล่ให้หน่อยอาหาร
ครับผม เต็มเบิดพี่น้องครับทั้งพี่ก็เต็มอายะมีแต่ตู้แนวกิน โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อมาสนับสนุนบ้าน เฮียโล่งเพิ่นนะครับ อยู่กุดชุมเฮานี่ล่ะ บ่ว่าสิเป็นน้ำปูน้ำปลา ทุกอย่างนะครับชูรส มีครบถ้วนพี่น้องครับ นี่คือของอยากของกินพี่น้องบ้านอำเภอกุดชุมเฮาเด้อ นะครับ สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พี่น้องต้องการ แนวลูกหลานเฮามากะหลายนะครับเนาะ สุดยอดสุดยอดนะครับ ร้านอยู่บ้าน เฮียโล่งนะครับ เด้ออำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเฮานี่ล่ะ
บ่แม่นอยู่แถวตรงข้าม
อยู่ตรงข้ามร้านยุวดีนะครับ หรือว่า อดีตนายกศรีเชียนวิไกรพัฒน์นะครับเนาะ พี่น้องผ่านไปผ่านมา สามารถมาใช้บริการได้ ราคามิตรภาพนะครับ อาหารทุกอย่างถือหลักอนามัย นะครับผม ฝากพี่น้องเฮากายไปไกลมานะครับเนาะ
ไอ้ตรงก็ปีที่การในงานในได้
มีการมีงานนะครับ สามารถพี่น้องเฮาใช้บริการเด้องานศพงานดอง นะครับ ผมราคาส่ง นะครับ อาหารแบบ สดๆนะครับ ผม
ปลาหมึกเห็นไหมผู้ใหญ่
ไม่ว่าสิเป็นปลาหมึกสดๆนะครับเนาะโอ้คักหลายพี่น้องไม่ได้ตัวใหญ่เด้อ ปลาหมึกก็มีแต่ตัวใหญ่นะครับ สดๆจากทะเลโดยตรงนะครับ บ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ เด้อ เฮียเพิ่นจัดมาให้พี่น้องอำเภอกุดชุมเฮา นะครับ ผู้มีความประสงค์มีการมีงาน บ่ว่าจะเป็นงานดอง งาน ต่างๆนะครับ งานบุญ มาเอาได้นะครับ อยู่นี่เนาะ ทั้งร้าน
ขายส่ง
เฮียโล่งเพิ่นนะครับ ราคาส่งว่าซั่นเพิ่นว่าราคาถูกๆพี่น้องครับมาเด้อ <coughs> ครับผม เป็นร้านเดียวนะครับในกุดชุมเนาะมีอาหารครบแบบนี้นะครับ มีร้านเดียว
ที่เอ็ดฟูด
PS food
เออตรงข้ามบ้าน
สาขากุดชุมนะครับ ตรงข้ามร้านท่านนายกศรีเชียนวิไกรพัฒน์ นะครับ ผมหรือว่าร้านใจดี พี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับ มาเด้อมาใส่บริการได้นะครับ ผม
ไปเอาละ
ครับขอบคุณครับ
โอเคผมแม่เดี๋ยว
ของสด มีทุกอย่าง
นี่คือยาง
บ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อเฮียบ้านเฮียยงเพิ่นนี่เด้อ เฮียโล่งเพิ่นจัดหนักอยู่กุดชุมครับ อาหาร สดๆบ่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นหมู มีทุกอย่างนะครับ ของแปลกๆอยู่กุดชุมว่ามันอยู่นี่แหละครับครบถ้วนเลยนี่
พวกอาหารทะเล
ครบถ้วนครบถ้วนครับ โอ้ลูกซองลูกชิ้นฮอทดอกฮอทดอก มีครบเลยครับ สุดยอดสุดยอด
พวกอาหารทะเล
คุณเด้อพี่น้องโอ้ยหลายเป็นหลายเด้อคุณเด้อ
พวกอาหารทะเลแช่แข็งอยู่
อาหารทะเลมีทุกอย่างครับพี่น้องครับ สดสดใหม่ๆพี่น้องเอ้ย มีความประสงค์นะครับอยากใส่บริการก็มาทางบ้านเฮียรงเพิ่นนะครับเด้อ
ที่เอสโฟน
TF Food
จำหน่ายอาหารสดแช่ชา
จำหน่ายอาหารสดแช่แข็งทุกชนิดนะครับผม
แช่ เอามาเบิ่งตู้นี้อีก
นี่อีกตู้อีกตู้นะครับพี่น้องโอ้
ปุ่นลึกไปทางในปุ่น
มีทุกอย่างพี่น้องครับมีทุกอย่างเด้อนี่เออโอ
ปุ่นทางในปุ่นยังหลายปุ่น
้ยเต็มอายะพี่น้องเอ
ปุ่น้
ยพวก
ปุ่นน่ะทางในปุ่นยังหลายปุ่น
สดสดหลายพี่น้องครับหลายครับ เบิดอำเภอกุดชุมเขามากินกับโบเบิดพี่น้องครับเอ้ยพวกนะ
ขาหมู
สิ่นงัวโคขุนสิ่นงัวต่างๆหลายครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกดมาซื้อได้นะครับให้บริการบ้านเฮียรงเพิ่นเนี่ยล่ะ
มา ที่เอสโฟน
TS Food
หน้ากากหมูหน้ากากอย่างนี้เมื่อ
หน้ากากหมูทุกอย่างนะครับเนาะ
ถึก
เป็นอาหารทะเลอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาก็กินได้นะครับหลายอย่างหลายแนวขอบคุณเฮียเพิ่นหลายๆนะครับ ที่ให้ความอนุเคราะห์ได้ แพร่พันธุ์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับได้ซื้อเท่นี้นะครับเนาะ